ตอนนี้เราอยู่ที่เลเจนด์สยามนะครับ ก็ ลง ลงทะเบียนลงทะเบียนผ่านไลน์แล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาปุ๊บเราก็มายิงสแกน คิว อาร์ Code นะเขาก็จะให้อันนี้ลงมานะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันมาเย็นหน่อย โพเพโพเพ ฟ้าสวยดิ แสงกำลังได้ตอนนี้ เข้านะครับเขาเป็นอย่างนี้นะ เขาจะให้ยกข้อมือหน่อย เขาจะให้ คิว อาร์ Code ที่ข้อมือมานะครับ อ้าว ทิม ครับ เหมือนขึ้นรถไฟฟ้า แล้วรอแป๊บหนึ่งครับ
เชิญค่ะ
มา
ถ้าลงทะเบียนไทยชนะได้เลยนะคะ
ครับ มาเราก็จะมาสะดุดตากับช้างสามเสียนด้านหน้านะครับ เห็นชัดมากเลย เดี๋ยวเราเดินไปสักการะกันครับ เป็นที่ที่น่าเที่ยวอีกที่หนึ่งนะ ถ้าชอบสไตล์แบบ ไทยๆนะ ผมว่าต้องรอบหน้าคงจะต้องใส่ชุดไทยมาเดินนะนะ แต่หน้าโคตรอาแปะเลย <laughs> สวยนะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ข้างหลัง ข้างหลังเนี่ย เห็นไหมครับ ไกลๆนู่นน่ะ ก็จะเป็นป่าเป็นอะไรเลยนะ พระนารายณ์ใช่ไหมข้างบน ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราเดินไปอ่านกันครับ ลงมาจาก ข้างบนนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมยืนที่ถ่ายวิดีโอคืออยู่ข้างบนนะ แล้วเราก็เดินลงมา เมื่อกี้ก็ไปดูข้างในมีของขายอยู่ เดินลงมาครับ มีจักรยานนะ สามชั่วโมงห้าสิบบาท เขาปิดสองทุ่มนะ ตอนนี้หกโมงเย็น นะ เช่าจักรยาน สามชั่วโมงห้า สามชั่วโมงห้าสิบบาท ข้างบน ข้างบนนี่อะไรอ่ะ
ค่ะ
พระอะไรอ่ะ ข้างบนอ่ะ
พระอินทร์ค่ะ
พระอินทร์เหรอ
พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณใช่ค่ะ
พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ อ่าพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ
ช้างเอราวัณสามเศียร
ครับ ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าไม่ได้เอาตังค์มา เขามี คิว อาร์ Code ให้ยิงนะครับ ไม่ได้ขี่จักรยานมานานแล้วนะครับ ไป ยาวไป คือถ้าไม่ ถ้าไม่เอาจักรยานมา เราเดินไม่หมดหรอก เพราะแรกดูแล้วมันจะกว้าง เราวนมาด้านหลังนะครับ เราปั่นจักรยานเล่นกัน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน สไตล์งานวัดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเราวนรอบใหญ่กันก่อนนะครับ เราดูว่าตรงไหนเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเราวิ่งเข้าข้างในกัน อย่างที่บอกครับ มันเดินไม่ทั่วครับ ขี่จักรยานดีกว่า ห้าสิบบาท อุดหนุนเขา เพราะว่ายังไงเราก็เข้าฟรีอยู่แล้วตอนนี้ เข้าฟรีถึงมกราปีหน้านะ มกราหกสี่มั้ง มาเที่ยวเลเจนด์สยามนะ ผมว่าน่าจะต้องมีสองเที่ยวอะ ต้องมีกลางคืนรอบหนึ่งกลางวันรอบหนึ่ง กลาง กลางคืนไฟก็สวย ถ้ากลางวันก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งขี่จักรยานมานะครับ จากพญานาคตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะครับ ไม่รู้เห็นไหม ตรงแสงแสง อันนี้ในหลวงนะครับ พญานาคอยู่ตรงนู้น เผอิญว่ามาเจอควาย <laughs> ผม ตอนแรกผมนึกว่าควายปลอมนะ ควายจริงอะ ลงขี้โคลนนะ สวัสดีครับ รู้เรื่องด้วยนะ เห็นไหม เห็นไหม เขาหันหน้าหันตามาด้วยนะ เห็นไหม เป็นการเที่ยวที่โคตรเหนื่อย <laughs> ปั่นจักรยานขึ้นเนินมา โอ้โห หอบแดก โอ้ย โอ้ย ตรงนี้เป็นตลาดนะครับ เขาก็ขาย แม่ แม่ ตลาดแบบทรงตลาดวินเทจอะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกัน อ้าว เป็นเด็กเลยอะเด็กสมัยนี้จะรู้จักกันไหมเนี่ย ของเล่นพวกเนี้ย เนี่ย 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 ใครรุ่นเดียวกับผมจะรู้จัก ลูกข่าง แล้วผมก็ปาแม่งไม่เคยตั้งสักครั้งเลยเนี่ย ไอ้ลูกข่างเนี่ย อะไรล่ะแม่มึง แมงสาบ
ปีเตอร์ปีเตอร์
ปีเตอร์ เอาไปทำอะไร
เอาไปเล่น
เอาไปหลอกคนอื่นหรือให้คน หรือให้คนอื่นมาหลอกเราหรือไง
เอาไปเล่น ของเล่นเขาเรียกว่าของเล่น ไป
นี่ครับมา อันเนี้ยเขาเรียก จักรยานส่งน้ำแข็ง สมัยผมเด็กๆนะ สังเกตดูครับเมื่อก่อนบ้านผมจะมีคันหนึ่ง พ่อเขาซื้อมาจาก ญี่ปุ่นหรือยังไงเนี่ยเขานำเข้ามาเลยเบรกจะไม่ใช่เบรกสายนะเบรกจะเป็นเบรกเหล็กนี้นะ เห็นนะ เนี่ย เขาเรียกจักรยานจักรยานส่งน้ำแข็งเนี่ยเพราะว่ามันจะมีไอ้นี่ข้างหลัง แล้วก็เบรกเป็นเบรกดัมนะฮะ คันเบรกเป็นเหล็ก คันเนี้ย ถ้าถามราคานะผมว่าตอนนี้ต้องมีห้าหกพันนะ คันเนี้ยจักรยานเนี้ยเนี่ยเหมือนคันที่บ้านผมเดะเลย คือ ไม่พูดดีกว่าไม่เอาไม่อยากลืมไม่อยากรำลึกถึง เนี่ยเหมือนเดะเลยผมจำได้เลยเพราะว่า ล้อเนี่ยสังเกตขอบล้อนะครับแล้วก็ดูเบรกนะก้ามปูเบรกเขาจะเบรกจากข้างล่างขึ้นข้างบนเห็นนะ ปกติมันจะเป็นก้ามปูเบรกเบรกข้างจักรยานอะแล้วก็จะเบรกตรงขอบล้อ อันนี้เขาเบรกจากข้างล่าง เห็นแล้วก็คิดถึงเหมือนกัน แม่ผมเขาจะ แม่ผมเขาจะเรียกจักรยานสาวยาคูนะคันนี้ เดะเดะเลยเหมือนที่บ้านเดะ ในตลาดนะครับก็มาเจอพี่พี่เสน่ห์นะครับขายขนมอยู่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับเอ่อช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับขายของ
ก็โอเคอยู่นะครับ ตั้งแต่เปิดให้คนไทยเข้ามาเที่ยวก็
ครับ
ถือว่า ดีเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะอ่ารองรับเฉพาะพวกทัวร์
อ๋อ อ่าฮะตอนนี้ก็คนไทยล้วนๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปไป
ครับผม
ไปอ่าถ่ายใน Walking มา
ครับ
เงียบกิ๊บ
ครับผม
ไม่มีคนเดินเลย
อืม
ตอนนี้ก็ลูกค้าส่วนส่วนมากก็จะเป็นคนไทย
จะเป็นคนไทยครับซึ่งคนไทยส่วนมากก็โอเค
อ่าฮะ
จะมาจากกรุงเทพเยอะช่วงเนี้ยคือด้วยระยะทางมันมาง่าย
ครับ มันเข้าฟรีด้วยเอาตรงๆเลย
เข้าฟรีด้วยไม่ต้องไกล ใช่ๆ
ผมผมก็อยู่ศรีราชา
อะฮะ
ผมก็ยังขี่เนี่ยผมแว้นมาเนี่ยผมทำ
อะฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มามาเที่ยว
มาง่ายสะดวกรถไม่ติดด้วยครับ
ครับ เขาบอกว่าจะมี
โอเคก็น่ากิน
งานวัดนะนี่ก็มีของเล่นเพียบเลย นี่ผมขี่จักรยานนะกล้องไม่นิ่งนิดนึง ม้าหมุน สวัสดีครับ นี่มีปลาโป่งด้วยนี่ นี่มีปลาโป่งเลยเดี๋ยวเขาจะมีงานวันลอยกระทง จะพยายามตัดคลิปให้ทัน ถ้าไม่ทันขออภัยด้วยครับ <laughs> นี่มีไวกิ้งด้วยไวกิ้ง เรา ขี่จักรยานกันเป็นเด็กแว้นเลย เดี๋ยวพาไปดูบ้านแม่นาคก่อน เขามีบ้านผีสิงด้วยนะ รู้แล้วรู้แล้วจอดก่อนเดี๋ยวมา นี่บ้านแม่นาคบ้านแม่นาค ชวนเยเจอขึ้นแล้วเยเจอไม่อยากขึ้นไม่ไม่อยากเข้า นี่นะเรามา พามาถ่ายวิดีโอ ของไทยๆหมดเลยนะ อืม เศียรพระพิฆเนศครับ ในนี้เขาจัดไฟสวยนะ เหมาะแก่การถ่ายรูปมาก นี่ถ้าแม่ผมไม่เห็นนะ อือหือเลยแม่ผมอะ เนี่ย ผ้าไหมแท้ แล้วดูราคาสิคะ
นี่
อือฮึ โหผืนนี้ยังสวยเลยอะลายพญานาค
งานปัก
ถ้าแม่ผมเห็นนะ <laughs> ไม่ต้องพูดถึง เท่าไหร่ก็ซื้อแม่ผมอะ ผ้าเนี่ยชอบจริงๆ เยอะครับเขาก็ แก้วเหรอ จบทริปเราแล้วนะครับ เลเจนด์สยาม เป็นการเที่ยวที่ เหนื่อยชิบหายเลย <laughs> เพราะว่า เราปั่นจักรยานนะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แต่ว่าดีกว่าเดิน เนินเขาเยอะ มีเนินมีทางลาดเยอะ ก็ ยังไม่หมดหรอก เพราะว่าเวลามันบีบ ถ้าเกิดว่า มีเวลามากกว่านี้ก็น่าจะ ครบกว่านี้นะ แต่ว่าอย่างที่ว่าถ้ามาตอนเย็นๆอ่ะ อย่ามาช่วงนั้นมันก็จะร้อน มันก็จะเดินลำบาก เหนื่อย อ่า เอาฮาร์เลย์มาคืนครับ <laughs> ไปละ จบทริปเท่านี้ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า หิวแล้ว ใช้พลังงานเยอะ